การปรับโฉมการทำงานแบบเชิงรุกของศูนย์บริการประชาชน จนทำให้มีประชาชนเข้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้เราจะไปเปิดใจกับผู้ที่รับผิดชอบศูนย์ดังกล่าว ถึงผลสำเร็จที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์แรก และทิศทางหลังจากนี้กับการนำโมเดลศูนย์ดังกล่าว ไปใช้ในต่างจังหวัด กับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในช่วง Exclusive Talk ครับ
ตัวเลขที่มีการมาปรึกษานะฮะคือไม่ใช่ร้องเรียนเท่านั้นแต่ว่าปรึกษาหารือหนทางแก้ไขข้อปัญหาทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 กว่าเรื่องนะครับก็อยู่ในระหว่างดำเนินการด้วยสำเร็จได้ข้อยุติไปได้โดยในวันสองวันแรกก็หลายเรื่องก็ ผลลัพธ์ที่สรุปได้ เรื่องหลักๆก็ได้แก่เรื่องข้อกฎหมายของกระทรวงยุติธรรม เรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็งานการปกครองก็คือกระทรวงมหาดไทยแล้วก็อันดับต่อๆไปก็น่าจะเป็นเรื่องของ อาชีพการงานเรื่องของกระทรวงแรงงานเรื่องของการถูกหลอกลวงจากนายจ้างนะครับ มีการได้รับคำมั่นสัญญาจ่ายเงินทองไปแล้วแต่ปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องโกหกมดเท็จหมดคือไม่มีการดำเนินการให้ไปทำงานในต่างประเทศเป็นต้น ภาพรวมของศูนย์บริการประชาชนในขณะนี้ได้กลายเป็น สิ่งที่กระผมอยากจะใช้คำพูดว่า ทั้ง 20 หน่วยงานก็คือประกอบด้วย 19 กระทรวงกับ 1 สำนักนายกรัฐมนตรี ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารประจำวันกัน ผลัดกันถกแถลง บางกระทรวงบอกว่า เหมือนกับเอา ส่วนราชการทั้งหมดมาย่นย่อไว้ใน ห้องเดียวกัน ถ้าหากว่าผลของการประเมินออกมาภายใน1 เดือนนี้คิดว่าเป็นผลดี ซึ่งผ่านไปแล้ว5 วันก็ถือว่าเป็นผลที่สร้างความพึงพอใจในระดับหนึ่งนะครับจะไม่พูดว่าเป็นผลงานที่ดีพร้อมอะไรคงไม่ใช่เพราะเราต้องปรับปรุงแก้ไขกันทุกวันนะครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดประโยชน์จริงจังก็จะนำเสนอต่อผู้บังคับบัญชาขึ้นไป เสนอต่อท่านนายกว่าอยากเห็นเป็น ศูนย์ที่สร้างความยั่งยืนให้กับ ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็คนมายังจุดเดียวก็พบผู้แทนของทุกกระทรวงได้หมด เป็นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีคาดหวังว่าทางศูนย์ดำรงธรรม น่าจะมีโมเดลล้อไปจากทางส่วนกลาง ก็คืออาจจะเชิญ หมุนเวียนกันผลัดเป็นเวรจัดหางานจังหวัดนะฮะ พลังงานจังหวัดเกษตรและสหกรณ์จังหวัดท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอะไร หัวหน้าส่วนต่างๆพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หมุนเวียนกันมานั่ง อาจจะไม่ต้องมานั่งกันครบทุกหน่วยทุกวันเพราะท่านมีงานประจำท่านมาไม่ได้ก็ส่งผู้ช่วยท่านมานั่ง รวมไปถึงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย ท่านนายกเทศมนตรีท่านนายกอบจ.มาไม่ได้ก็ส่งท่านรองนายกมา และเชื่อว่าท่านก็ไม่ได้มาคนเดียวท่านคงมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมาด้วย มีปัญหาเกิดขึ้นท่านก็หันไปสั่งการได้เลยนะครับ นี่ถ้าทุกจังหวัดทำได้เช่นนั้นซึ่งในขณะนี้ ทางทำเนียบได้รับรายงานว่ามีบางจังหวัดเริ่มต้นทำแล้ว โมเดลนี้นะฮะ ท่านนายกรัฐมนตรีคาดหวัง เช่นเดียวกับพวกเราทุกคนคาดหวัง ว่าจะเป็นศูนย์ที่ให้ความ สบายใจกับประชาชน มากกว่า ในตอนช่วงแรกที่ท่านเดินเข้ามา คือท่านกลับออกไปไม่ถึงกับปรบมือปรบไม้ดีอกดีใจทุกอย่างสำเร็จแต่ว่าให้รู้สึกสบายใจว่า พื้นของท่านคือข้าราชการ แล้วก็จะเน้นย้ำเรื่องความมีน้ำใจไมตรีซึ่งข้าราชการทุกวันนี้ ตามโพลที่ออกมา หลายภาคส่วนหัวหน้าหน่วยก็กำชับย้ำเน้นว่าใครก็ตามที่มีหน้าที่ที่จะต้องพบปะพี่น้องประชาชน ให้โอชาปราศัย ไม่ถึงกับยิ้มแย้มอะไรมากมายแต่ให้มีมิตรจิตมิตรใจแล้วก็ให้การต้อนรับที่ดี